สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอกางเกงยีนลีวาย 501 มือ 2 นะครับกางเกงยีนลีวาย 501 มือ 2 ตัวนี้นะครับ รหัส 33 นะครับ เป็นงานประเทศเม็กซิโก นี่นะครับ ขนาดตามป้ายนะครับ W34 L32 นะครับ ขนาดวัดจริงนะครับ L 34 ยาวทั้งตัว 44 ปลายขา 8 เลขกระดุม 4093 นะครับ เดี๋ยวดูสีด้านหน้าด้านหลังกันนะครับคุณลูกค้า นี่นะครับ ดูสีแล้วดูป้ายประเก็นกันนะครับ ตัวนี้ป้ายประเก็นรุ่น 501 รุ่น 501 W34 L32 นะครับ ป้าย Red Tab Skin Levi ตัวนี้ก็จะเป็นสีพิเศษหน่อยนะครับ จะเป็นสี blue ออก ocean นะครับ blue ทะเลหรือสีฟ้าทะเลนั่นเองนะครับ นี่ รายละเอียดด้านในนะครับ นี่จะมีป้าย care นะครับ ป้าย care ใบแรกนะครับ จะเป็นที่มาของเกงยีนตัวนี้นะครับ นี่ที่มานะครับว่ามาจากประเทศอะไร ขนาดนะครับ แล้วก็จะบอกว่าเป็น cotton เนี่ยครับ cotton 100%นะครับ นี่ แล้วก็ใบที่สองนะครับอ๋อหน้าหลังอันนี้ด้านหลังนะครับ จะเป็นวิธีการเก็บรักษานะครับ วิธีการเก็บรักษาแล้วก็ใบนี้จะบอกเลขกระดุมนะครับ จะเป็นเลขกระดุม ด้านหลังนี้ก็จะเป็นรหัสผ้าใบ PO นะครับ จะมีรหัสผ้าแล้วก็ใบสั่งผลิตนะครับ ตัวนี้ ส่วนกระเป๋าด้านในก็มีสกรีนกระเป๋านะครับ สกรีนกระเป๋า
200 ปี
ฉลอง100 ปีรีวายนะครับ รับประกันว่ารีวายนี่ผลิตมาไม่ต่ำกว่า100 ปีแน่นอนครับ
มีความเป็นมาไม่ต่ำกว่า100
นี่นะครับ มีความเป็นมาไม่ต่ำกว่า100 ปีนะครับกางเกงยีนรีวายก็มาดูปลายขากันนะครับ คุณลูกค้า ดูด้านในกันอันนี้จะเป็นการเย็บแบบซิงเกิลหรือการเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะครับเป็นโพ้งสวยๆริมโพ้งสวยๆเลย เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เลขหลังกระดุม เลขหลังกระดุม 4093 นะครับ นี่ 4093 นี่นะครับ เลขหลังกระดุม 4093 แล้วก็ข้างในก็จะมีนี่นะครับ จะมีป้าย Silver Lining นะครับอยู่ฝั่งนี้ ป้าย Silver Lining จะอยู่ฝั่งนี้ จะเป็นแถบสีแดงเงินนะครับ แถบสีแดงเงินสองด้านอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ
ด้านหลังมาดู ด้านหลังป้าย Silver Lining อ่ะ
นี่นี่
ป้าย Silver Lining จะมีริบบิ้นเงินอยู่สองขอบข้างนี้นะครับ ใช้กล้องส่องพระส่องดูนะจะเห็นสกรีน L and Co ต้องใช้กล้องส่องพระส่องดูนะครับ ตรงนี้
ถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงกับเกี่ยวกับกางเกงยีนตัวนี้นะครับ ขอดูภาพเพิ่มเติมได้ที่ 0961519525 นะครับ ทางเรามีทั้งแอดมินชายก็แอดมินหญิงนะครับ ขอบคุณครับ